หนึ่ง สอง สามดึง นะครับ โอเคไหมฮะพี่ใช้แรงเต็มที่แล้วนะฮะ
ดินบริเวณที่หนึ่งดินบริเวณที่สองและดินบริเวณที่สามเนี่ยคือดินอะไรโอ้โหมองด้วยตาเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยครับน้องๆอ่ะ ถ้าพี่พูดถึงการอุ้มน้ำของดินล่ะ อ่าอันนี้สำคัญ การอุ้มน้ำเนี่ยดินอะไรอุ้มน้ำได้ดีที่สุด
วัตถุจะเริ่มเคลื่อนที่พอดี ถูกต้องไหมฮะ และถ้าวัตถุเริ่มเคลื่อนที่ แปลว่ายังคงเป็นแรงเสียดทานสถิตครับ
จุดเด่นของ Learn ที่หนูชอบนะคะ คือสีสันของตัววิดีโอ แล้วก็การเรียนการสอนค่ะ คือสวยงามมากๆ แล้วก็ถ้าเวลาหนูสงสัยเนี่ยก็หนูก็สามารถกลับวนกลับมาดูอีกครั้ง เพื่อทบทวนแล้วก็แก้ข้อสงสัยที่หนูสงสัยในตอนนั้นค่ะ ก็เวลาหนูสงสัยเนี่ยก็จะมีคุณครูที่คอยอยู่ที่ห้องหนูก็สามารถที่จะถามคุณครูได้ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินสนุกสนาน แล้วก็ทำให้หนูเนี่ยอยากมาโรงเรียนแล้วก็รู้สึกไม่เบื่อกับการเรียนค่ะ